โดกำลังตรวจสอบพื้นที่ครับ หลังจากที่ฝนตกหนัก จนน้ำท่วมพี่น้อง สิล้นคันแทแล้ว โดตรวจสอบสำรวจพื้นที่ครับ มีปลาออกบ่ มีกบออกบ่ โดว่า ตื่นตั้งแต่ฝนตกครับ <coughs> ตี 4 ตอนนี้ 6 โมงยังบ่เซาครับ แต่ว่าตกหนักๆ ก็คือฮอดตี 5 ครับ 1 ชั่วโมงเต็มๆ น้ำท่วมเลยครับพี่น้อง สิล้นคันนาแล้ว โอ้ เช้ามื้อนี้เป็นเช้าวันพระครับ วันนี้เป็นวันพระ เบิ่งครับ ตกแบบชนิดที่ว่าทั้งตกทั้งลมทั้งฝนครับ ตกแฮง ตกหนัก ตกเป็นชั่วโมง แล้วก็ลมพัดซ้ายพัดขวา ไงเข้าเฮือน ฟ้าก็ฮ้องทั้งฮ้องทั้งเหลื่อม จนไฟดับ ฟ้าฮ้องแฮงหลายจนไฟดับพี่น้อง ผ่าอยู่เปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยงอยู่แต่ละรอบ เอ้ย เป็นตาย้านคัก ตอนแรกว่าสิเอาโทรศัพท์มาถ่ายให้พ่อพี่น้อง FC เบิ่ง แต่พอดีฟ้ามันเหลื่อมแฮงครับ เลยบ่กล้า นี่มาถ่ายตอนเช้าดีกว่าครับ กำลังสิ 6 โมงครับพี่น้อง ตี 5 55 ยังบ่หยุดครับ ยังรินๆ อยู่ตอนนี้ เบิ่ง <coughs> น้ำมันท่วมขึ้นมาฮอดพี้แล้วครับ พอดีมันมีกบ กบออกมาตัวหนึ่งครับ โดกำลังสแกนหาอยู่ มันอยู่หม่องใดวะ โดวะ ท่วมขึ้นมาฮอดเฮือนแล้วครับ น้ำ คันนาขาด คันแทขาดกับมื้อนี้ละ ผู้ใดสิได้ปั้นคันแทใหม่ก็มาเบิ่งเอาโลดมื้อนี้ เช้านี้นี่ ตกแบบสุดยอดครับ เป็นฝนที่ตกแฮงที่สุดในรอบปีนี้ครับ พอดีว่าบ่าวอีสานบ้านหนองบัวเพิ่นเดินทางมาจากหนองบัวลำภูครับ เดินทางมา มาฮอดประมาณตี 2 เอา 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 โด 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 เอา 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 หลบโด หลบ เดี๋ยวจับเอง โด หลบ นี่ บอกให้หลบ นี่ครับพี่น้อง ไป กลับเข้าไป น้ำมันท่วมขึ้นมาจนล้น มันก็เลย
โอ้ บักหอย เลยจนเปลี่ยน ไปทางใดล่ะ
เฮ้ย มันอยู่ข้างใน
ฮะ
มันอยู่ข้างใน
ข้างในบ่
เออ นี่เด้ มันเต้นตำอยู่ เห็นบ่น่ะ
โอ้ กินได้อีหลี
เออ เต้นตำผ้านี่ น้ำท่วมมันบ่มีหม่องงอย พู้น แพลอยให้ เอาแพให้ลอยก็บ่ลอยเด้ เอาแพให้งอยก็บ่งอย ปลาก็บ่ออกแล้วครับ เพราะว่าที่อยู่นี่นี่มันเป็น มีแต่ปลาเลี้ยงครับ ปลาที่เพิ่นบ่ฮู้จักบืนออกหั้นนะ นอกจากน้ำมันสิขาด น้ำมันสิท่วมไปครับ มันจั่งสิออก ส่วนปลาที่มันออกได้ ปลานา ปลาหยังเฮาเนี่ย มันออกไปหมดแล้วครับ เดี๋ยวหลังวันพระครับ มื้ออื่น มื้อนี้วันที่ 22 มื้ออื่นวันที่ 23 เปิดวงตัวนี้ เบิ่งก่อนว่าสิได้ไปเปิดวงนำเขาบ่ ถ้าบ่ได้ไปก็สิหาใส่เบ็ดอยู่บ้านนี่แหละพี่น้อง สิหาเหยื่อไส้เดือนใหญ่มาหาใส่เบ็ดเอาจัก 3-4 โล มาเฮ็ดแดดเดียวไว้ เมื่อคืนก็ โอ้ นอนเดิกกันอยู่เด้ครับ นอนบ่แม่นตี 1 เที่ยงคืนกว่า บัดนี้ตี 2 บ่าวอีสานมาฮอด ตี 4 ฝนตก นี่ 6 โมงเช้ายังบ่หยุดอยู่ครับ ว่าสิไปหาไต่กบนำหนทางนะ กบน้อย ไต่มาอ่อมกะ โอ้ ฟ้าฮ้องฟ้าเหลื่อมเป็นตาย้านนะเหลือ ก็เลยบ่ได้ไปไสเลยครับ เบิ่งกบมันลอย โอ้ ไปกลางสาพุ้น นั่นตัวหนึ่ง ข้างบ่อนั่นอีกตัวหนึ่ง นี่อีกตัวหนึ่ง นั่งเรียงกันหลายๆ อยู่ อยู่ฝั่งพี้ก็มีเด้อพี่น้อง ฝั่งพี้ก็มีเด้อ แถวต้นม่วงต้นหยังนะ ขึ้นมานั่งอยู่เทิงโคกเสยตุ้ยพุ้นเด้ เพิ่นเวลาเฮาย่างไปจั่งซี้กระโดดจ้อม กระโดดจ้อมลงพุ้นเด้ <laughs> เข้าท่าแฮง ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ ช่องทองพูนแบ้น้อยน้องหญิงครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ